สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาเจาะลึกตัว เวอร์จิล ผู้ข้ามมิตินะครับ มาครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ แล้วก็รูปที่ผมใช้ในคลิปนี้เนี่ย ก็ได้รับความร่วมมือจากน้องไนซ์คนสวยแห่งเกม Devil May Cry มือถือของเรานั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องไนซ์มาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ น้องไนซ์เนี่ยให้ทั้งข้อมูลของตัว เวอร์จิล ผู้ข้ามมิติในแบบต่างๆนะครับ หลายๆข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำรูปที่เป็น original ของน้องไนซ์เนี่ยมาให้ผมดูด้วยหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการมีปรับเปลี่ยนบางบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวฟอนต์เนี่ยให้มันดูชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ปรากฏเป็นคลิป อ่า เป็นรูปที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ย ผมก็ได้เอารูปนี้ไปให้น้องไนท์เช็คก่อนแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง ซึ่งน้องก็โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันที่รูปแรกนะครับ สำหรับรูปแรกเนี่ย ในส่วนแรกจะเป็นตัวละครกับอาวุธประจำตัวนะครับ สำหรับตัวละครเนี่ย ผมแนะนำให้อัพให้เป็น สอง เอส ขึ้นไปนะครับ ตัว เวอร์จิล ข้ามมิติเนี่ยถึงจะทำ damage ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธประจำตัวนะครับ แนะนำให้อัพให้ได้ สอง ดาวเช่นกันนะครับ เพราะว่า สอง ดาวเนี่ยจะเพิ่ม damage เกี่ยวกับ skill เฉือนมิติล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว เวอร์จิล ผู้ข้ามมิติเนี่ย skill หากินคือ skill เฉือนมิตินะครับ ก็คือท่านั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูการ์ดเวทกับ rune นะครับ สำหรับการ์ดเวทเนี่ย ให้ใช้เป็นเซต Phantom นะครับ ซึ่งเซต Phantom เนี่ยเราจะได้ค่าอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff เลือดไหลนะครับ และทีนี้เนี่ยในส่วนของ orb เนี่ย orb นะครับ เราจะหาใบไหน พวก orb เนี่ยจะอยู่ใบไหนก็ได้ แต่ว่าค่ารวมเนี่ยให้เป็นตามที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็คือฟื้นฟู mana เนี่ยให้ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ส่วน Critical Damage นะครับ ให้ได้สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ส่วนอัตรา Critical ให้ได้ ยี่สิบ นะครับ อัตรา Critical ยี่สิบ เนี่ยพอมาบวกกับเซตการ์ดของ Phantom อีก ยี่สิบ ก็เป็น สี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Virgil ผู้ข้ามมิติเราสามารถเน้นตรง ออฟ เพิ่ม Critical Damage แทนได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือจะต้องมีออฟหลักนะครับ ที่เป็นโบนัสของออฟหลักเนี่ย ประสิทธิภาพสะสมเลือดไหลนะครับ หนึ่ง อันเป็นอย่างน้อยนะครับ ใน สี่ ใบนี้นะครับ พยายามหาให้ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ยังหาไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมก็พยายามหาอยู่นะครับ ในส่วนของ rune เนี่ย rune ก็ให้อัพขั้นต่ำคือเลเวลสองนะครับแล้วก็ต้องเป็น rune ทองด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็น rune สีม่วงเนี่ย ค่าพลังโจมตีมันจะน้อยกว่า rune ทองนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามทำ rune ทองเป็นอันดับแรกนะครับ จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกนะครับ ก็คือรูปแรกนะครับ ในส่วนรูปที่สองนะครับ ก็จะเป็นทีมแนะนำนะครับสำหรับทีมแนะนำก็จะมีดันเต้เริ่มต้นนะครับ กับเวอร์จิลยามะเหนือโลกีนะครับ ในส่วนของดันเต้เริ่มต้นเนี่ยเอามาเพื่อใช้ skill แทงนะครับทำให้แปะ debuff สะสมเลือดไหลเนี่ยให้กับ monster นะครับ แล้วเราก็กด คิว ที อี เปลี่ยนตัวเวอร์จิลออกมาโจมตีแทนได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวดันเต้นะครับ ถ้าเกิดเราเอามาใช้แค่แบบนี้นะครับเซตการ์ดที่แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเป็นนีมานนะครับ เพราะว่าความสามารถของนีมานเนี่ยเมื่อเราโจมตีด้วย skill สังหารโดน monster เราจะได้ค่าค่าโจมตีเพิ่มขึ้นน่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนยามะเหนือโลกีนะครับ ก็เอามาโจมตี monster ที่เป็นเกราะหลอดขาวนะครับ เพราะว่าตัวเวอร์จิลข้ามมิติเนี่ยจะเก่งกับเกราะที่เป็น stack นะครับ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ในส่วนของอวิธีเล่นนะครับ วิธีเล่นเนี่ยตามที่น้องแนะนำมานะครับ ก็พยายามนะครับ กด skill เฉือนมิติให้ได้สี่ครั้งนะครับ เน้นเลยว่าต้องสี่ครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าความแรงของ skill เฉือนมิติเนี่ยจะแรงเป็นเท่าตัวนะครับ โดยเฉพาะครั้งที่สามและครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็การเล่นเนี่ยก็จะเน้นเป็น skill play แบบ combo นะครับ ก็คือกด combo พร้อมกับการกด skill เฉือนมิติ กด ulti แล้วก็สลับ คิว ที อี ไปเรื่อยๆวนไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ skill play แบบ combo นะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญเลยอีกอันนึงนะครับ ก็คือการเก็บเกจนะครับเก็บเกจสมาธิกับเก็บเกจมานานะครับ ตรงนี้เนี่ยยังมีบางคนนะครับที่ไม่รู้ว่า skill ดาบที่หมุนรอบตัวนะครับ skill ดาบอันนั้นเนี่ยไม่สามารถเพิ่มเกจสมาธิที่เอาไว้เฉือนมิติกับเกจ mana เพื่อไว้กด ulti ได้นะครับ การที่จะเพิ่มสองเกจนี้จะต้องเป็นการโจมตีของเวอร์จิลข้ามมิติเท่านั้นนะครับ การโจมตีก็รวมหมายถึงพวก skill เฉือนอะไรพวกนี้นับหมดนะครับ ยกเว้นแค่ดาบวนรอบตัวเท่านั้นนะครับ ที่ไม่นับในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของรูปที่สองนะครับในส่วนถัดมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูการกดเฉือนมิติในแบบของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติ ก็เรียกว่าไม่หลุดไม่ไม่ไม่ค่อยหลุดแล้วนะครับ อ่าไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดดาบบินให้ดูนะฮะเห็นไหมครับว่า skill ดาบบินไม่ได้เพิ่มมานานเลยนะครับส่วนตัวสมาธิเนี่ยต่อให้เรายืนเฉยๆมันก็เพิ่มอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มเร็วกว่านี้ก็คือต้องโจมตีแบบนี้ฮะโจมตีก็ขึ้นเร็วนะครับทีนี้ในส่วนของอ่า trick ที่ผมใช้นะครับเวลาผมดูการกดเฉือนมิติเนี่ยอันแรกเลยนะครับผมฟังเสียงนะครับมันจะมีเสียงคำว่าวูมนะเสียงนั้นนะครับที่เราสามารถกดต่อได้เลยนะครับหรืออันที่สองที่ผมดูนะครับนั่นคือการชักดาบของตัวเวอร์จิลนะครับจังหวะที่เวอร์จิลกำลังชักดาบออกนะครับแล้วเขาจะเก็บดาบเข้าเนี่ยตอนที่ชักออกนะครับเราสามารถกดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแบบนี้จะไม่หลุดแน่นอนนะครับปกติแล้วผมจะชอบเฉือนมิติกลางอากาศนะครับเพราะมันกดง่ายกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับเห็นไหมครับว่าพอจังหวะชักออกปุ๊บผมกดเลยนะฮะมันก็จะทำการเฉือนมิติติดต่อแบบนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังเสียงดีๆนะครับมันจะมีเสียงวูมนะฮะวูมวูมตรงนั้นแหละฮะก็เป็นจังหวะเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเกมไม่ได้ใจร้ายกับเรานะครับที่ทำจังหวะมาให้นะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การฝึกซ้อมล้วนๆเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณสามวันถึงจะได้แบบนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของกลางอากาศนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบนพื้นบ้างซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยยังไม่ถนัดบนพื้นนะครับถ้าเกิดเป็นการเฉือนมิติบนพื้นแบบแบบเปล่าๆนะฮะแบบอย่างนี้นะฮะ
Don't move.
เนี่ยผมจะหลุดนะฮะ
Don't move. Stay where you are.
อ่ะทีนี้ผมใช้เทคนิคแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บเกียรติให้เต็มก่อนเดี๋ยวผมจะกดโจมตีสี่ครั้งให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยน้องชายผมที่ชื่ออั๋นนะครับก็ช่อง YouTube ชื่ออั๋นฟิลโตน้องเนี่ยเขาใช้เทคนิคนี้แล้วผมก็ไปจำของน้องมานะครับน้องเนี่ยจะกดโจมตีปกติสี่ครั้งก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะฮะพอตวัดดาบเมื่อกี้ปุ๊บเราสามารถกดค้างแล้วเฉือนมิติต่อได้เลยนะฮะซึ่งพอผมทำตามทริคของน้องแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าการเฉือนมิติบนพื้นที่ผมไม่ถนัดก็ง่ายขึ้นมาทันทีนะครับส่วนการจับจังหวะก็เหมือนกับตอนที่เราเฉือนมิติกลางอากาศนะครับผมใช้ฟังเสียงแทนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวละครมันหันหลังให้เราเราจะไม่ได้ยินเราจะไม่เห็นไม่เห็นท่ามือนะครับผมก็เลยใช้การฟังเสียงแทนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแบบนี้นะฮะผมจะทำจริงๆแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดค้างได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอจังหวะแรกมันได้ปุ๊บ จังหวะ สอง สาม สี่ มันจะตามมาง่ายมากเลยนะครับ อ่า จังหวะที่พอตัวละครมันฟันเป็นวงกลมแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ให้เรากด กดโจมตีค้างได้เลยนะครับ ตัวละครจะทำการเฉือนมิติครั้งแรกทันทีนะครับ มันจะไม่เหมือนกับเรายืนเฉยๆแล้วเรากดเฉือนมิตินะฮะ ตัวละครมันจะแบบประมาณอย่างเงี้ย มันจะมี action มากกว่า มีแอนิเมชันมากกว่านะฮะ อ่ะ สาม สี่ แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมฮะ เทคนิคนี้ง่ายกว่าการที่ยืนบนพื้นเฉยๆแล้วกดท่าเฉือนมิตินะครับ อันนี้ก็ต้องฝึกให้ชำนาญจริงๆนะครับ ก็คือยังไงก็ต้องเล่นโหมดนี้แน่นอนนะครับ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวผมพามาดูพื้นฐานของคอมโบกันนะครับ ก็เริ่มกันที่ชุดพื้นฐานคอมโบกันเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับชุดพื้นฐานคอมโบจะเป็นชุดที่ตัวเกมเนี่ยได้สอนเรานะครับ ก็จะมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ตัวเกมก็จะให้เราโจมตีปกติ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ skill ดาบอันนี้นะครับ ให้จิ้ม monster แล้วลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนจะสัมผัสกับคอมโบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ขึ้น แล้วก็ตีกลางอากาศ แล้วก็ลง แล้วก็เฉือนมิติ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti นะฮะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน ชุดพื้นฐานคอมโบนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะโดนขัดแอนิเมชันตอนที่เราลงมาเฉือนมิติตรงที่พื้นนะครับ ต่อมาเรามาดูชุดแอมมี่คอมโบกันนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นชุดพื้นฐานคอมโบนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าผมตัดตัดส่วนของการ dash ลงจากกลางอากาศลงมาที่พื้น แล้วเฉือนมิติที่พื้นเปลี่ยนเป็นเฉือนมิติกลางอากาศแทนนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเกจแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้เกจเต็มละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแอมมี่คอมโบกันนะครับ อันนี้มันง่ายสำหรับผมมากเลยนะ ผมเลยชอบใช้คอมโบนี้นะครับ แทนชุดพื้นฐานคอมโบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ ขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขึ้นนะฮะ แล้วก็เฉือน แล้วก็กด ulti เลยนะฮะ เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ แล้วโอกาสที่จะโดนขัดแอนิเมชันเนี่ยน้อยกว่านะครับ ผมเลยชอบใช้คอมโบนี้นะครับ เวลาผมเล่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิตินะครับ เนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ จริงๆก็จริงๆตอนที่ผมยังฝึกอยู่ก็แอบยากนะครับ แต่พอเราชินแล้วมันก็ง่ายแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแอมมี่ combo แบบง่ายๆนะครับ ก็เคลมเคลมชุดพื้นฐาน combo เกมไปซะอย่างนั้นนะครับ <laughs> เรามาดู combo ถัดมาเลยนะครับ ก็คือชุดน้องอั๋น combo นะครับสำหรับชุดน้องอั๋น combo เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีบนพื้นปกติ สี่ ครั้งนะครับ แล้วทำการเฉือนมิติ สี่ ครั้งพร้อมกับกด ulti นะครับ มาดูกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฉือน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กด ulti รัวๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ชุดน้องอั๋น combo ครับ มันก็จะใช้ระยะเวลาสั้นกว่า combo อื่นอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo คร่าวๆนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ หมายถึงว่าฝึกได้ง่ายๆ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดพื้นฐาน combo ชุดแอมมี่ combo แล้วก็ชุดน้องอั๋น combo นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณน้องไนซ์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทำรูปทำข้อมูลมาให้ผมนะครับ แล้วก็กลายเป็นรายละเอียดในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจง่ายๆอีกหนึ่งช่องทางนะครับจากการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปเจาะลึกเวอร์จิลผู้ข้ามมิติก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ